จำหน่ายเกมของแท้ถูกที่สุดแล้วได้ทันที ไปหาดูได้ครับที่ Storetopup หรือว่าถ้าจะคุยกับร้านไปหา Storetopup ที่ใน Line แอปได้ครับ ลิงก์จะอยู่ข้างล่างนะครับกำลังมองหาที่เติมเงินในเกม FIFA 16 หรือว่าเกมอื่นๆ ราคาถูกไปดูได้ครับที่ MMOROG แล้วถ้าใช้รหัสของผม N94 คุณจะได้ลดอีก 6%ครับ ลิงก์อยู่ข้างล่างนะครับ สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่channel inat94 นะครับผมแล้วสำหรับวันนี้เราจะมาเล่นต่อกันเลยครับ Knockout Tournament Weekend League นะครับผมก็episode เมื่อก่อนหน้านี้นะครับเราชนะมาแล้วครับ 2 เกมเกมแรก 4 ประตูต่อ 0 นะครับแล้วก็เกมที่ 2 ก็เหมือนกันครับ 4 ประตูต่อ 0 เดี๋ยว episode นี้นะครับเราจะมาดู semi-final กันครับว่าผมจะผ่านได้หรือไม่มาครับผม semi-final ครับ semi-final โอ้โหผมไม่ชอบเลยฮิกวาอินเขามีฮิกวาอินนะครับผมคาร์ลอสบักก้าด้วยมันโหดครับ 2 ตัวนี้ดริสเมอร์เทนพิชานิชไนโกลันนะบูนุชีเซนเตอร์แบ็กอีกตัวจากโรม่านะวิ่งโคตรเร็วแล้ว 82 ด้วยอะไรอ่ะ
A few moments later.
เอาโดนละ
It was at this moment that he knew. He fucked up.
มันทำคุยอะไรของมันวะแจ็คบุตเล่นบอลเด้งมาก็กระโดดรับดิมันจะกระโดดปัดทำไมวะสวยงามโอเคครับตีเสมอได้ครับ next attack เลยอะตีเสมอแต่เมื่อกี้คุยบทเลนทำอะไรวะไปเลยซอนเรียบร้อยดิ Yes come on Raheem ซอนไปเลยสเตอร์ลิงเว้ยไปเลยสเตอร์ลิง What โดนคานเข้าไปเถอะเว้ยเฟอร์มิโน่ครับชอบครับเฟอร์มิโน่นี่ชอบครับผมซอนเห็นไหมข้างซ้ายมันโหดครับเพราะมันมี5ดาว weak foot อะปั่นซ้ายโดนคานอะพัวแล้วลอดขาบูฟอนไปราฮีมราฮีมราฮีม4 ประตูต่อ 1ครับผมถ้ามันได้วิ่งนะครับราฮีมสเตอร์ลิงอ่ะจะไม่มีใครวิ่งทันแล้วโคตรซูเปอร์เร็วเลย โอ้ยจะล็อกหลบ เอา จาน อย่างนี้ก็โดนจุดโทษดิครับ อย่างนี้ก็จุดโทษเลยครับ ซนบอกอุ้ย เจ็บมาอาดาฮาเรรา
You'd be lying if you said I wasn't something that you're into.
อาดาฮาเรราเว้ย ไปแล้วเว้ยสเตอร์ลิง ถ้ามันได้วิ่งแล้วหนีครับ เฮ้ยเห็นไหมซอน มันจะเลี้ยงบอลแปลกๆอ่ะเพราะมันไม่ค่อยเก่งเลี้ยงเท่าไหร่ครับ เอา โอ้ โอ้แจ็คบุตแลนด์มันเซฟให้ผมด้วยครับ ไปเลยเว้ย รู้ว่ามันจะเสียบครับยิงไกลครับ ซอนครับ ซอนครับบอกแล้วครับยิงไกลครับต้องระวังยิงไกลของฮยงมินซอนไว้ บูฟอนปัดลมเลยครับ โอเคนัดต่อไปนัดสุดท้ายครับผม ฟาโน่เลยเว้ย มาเกมสุดท้าย จะเจอกับโอ้โหโลนโอบาเมยังเว้ย ยัดแค่โลนโอบาเมยัง คาวานี่พาสโตเร่ครับทีมไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่มี inform ตัวหนึ่งครับเซนเตอร์แบ็กนี่น่าจะโอเคเล่นดีอยู่ครับแต่ไรท์แบ็กอะโคตรเก่งครับเซิร์ชโอเรีย83 rating มาเกมสุดท้ายนัด come on มาขอนำก่อนกับไอ้คนนี้เพราะไอ้คนนี้มันเล่นกับกวนประสาทอยู่แล้วอะครับ เหมือนกับถ้ามันได้บอลมันจะคลองเลยอะ ไปดิ ลุกชอเว้ย ลุกชอเว้ย ลุกชอเว้ย1-0ครับผมแบ็กซ้ายครับ แบ็กซ้ายครับผม ลุกชอ โอ้แข็งแรงมากครับ6 ฟุต 1อ่ะมันตัวใหญ่ด้วยครับลุกชอ Fuck มันหลุดได้ไงวะอย่างนั้นอ่ะมันแดบ แม่งเดี๋ยวแดบคืนนะเดี๋ยวแดบคืน เอาดูเกมดูเกม ไหนเฟอร์มิโน่ผมวะ ดูมัน defense ครับ ultra defense เลยนะ โอ้ what the fuck โอเคไป สวยงาม แดบคืนครับแดบคืนครับผม แดบฮยองมินซนสวยเลย แดบผมครับโดนแดบคืน ดับดับดับสวยมาดิ สวยเอาเคาน์เตอร์เลยครับอย่างเงี้ย อุ้ยไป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  ซอนฮยองมินซอน3 ประตูต่อ 1รอบสุดท้ายด้วยนะครับผม สวยมากๆ เฮ้ย โอบาเมยังนะไม่ได้แดกครับโอบาเมยังครับ สวยงาม ไปแล้วครับราฮีมสเตอร์ลิงครับ โอ้ราฮีม เอา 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 โอ้โห ไป โอ้ซอนไว้ซอน เพเอเมริก โอ้ย กำละ มันสายโยนครับผมถ้าคนนี้มันสายโยนครับ ไปเลย โอเค เฮดซอน เอา เอาโอเคครับผม ชนะไปครับผมแต่ผมยิงเข้าแค่3โกได้ไงผมมีโอกาสตั้งเยอะนะครับแต่เราผ่านเราชนะทัวร์นาเมนต์นี้ได้แล้วครับแปลว่าเราได้เล่นแล้วครับ Weekend League Congratulations In addition to your daily knockout rewards you have qualified for the Weekend League ครับผม Thank you เว้ยเราได้อันนี้ละได้เล่น Weekend League แล้วครับผมก็อย่าลืมนะครับก่อนจะไปกดปุ่ม like ปุ่ม share แล้วก็ subscribe ให้ผมหน่อยนะครับข้างล่างวิดีโอนี้ได้เลยแล้วก็มาพบหาผมได้ด้วยนะครับที่ Facebook inat94 นะครับผมลิงก์ของผมจะอยู่ข้างล่างแต่สำหรับวันนี้นะครับผมลาไปก่อนแค่นี้สวัสดีครับผม มา ค้างอีกละ walk out อีกแล้ว walk out อีกแล้ว walk out อีกแล้ว โอ้โอ้ โอ้